สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ใครจะมาเป็นคนแรกอัปเดตข่าวลือการเชื่อมโยงกับนักเตะที่มีข่าวลือกับเลสเตอร์ในตอนนี้คนที่1ครับออชอนเอดูอาร์เซลติกเนี่ยกำลังให้ความสนใจชองปีแอร์ เอนซเม่กองหน้าของยังบอยเพื่อมาทดแทนออชอนเอดูอาร์นะครับที่สนใจย้ายซบเลสเตอร์ตามรายงานซึ่งเขาเนี่ยจะรับการเชื่อมโยงอย่างหนักกับเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเบรนแดน โรเจอร์นะครับต้องการที่จะร่วมงานกับเขาอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าเซลติกเนี่ยกำลังหาทางรับมือหากทีมไม่มีเขาแล้ว จากข้อมูลของทีมท็อกนะครับเซลติกกำลังจับตาดูข้อตกลงของชองปีแอร์เอ็นมาเม่ โดยเขายิงไปแล้วทั้งหมด 78 ประตูจาก 118 นัดให้กับยังบอยถึงแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตันและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีความสนใจกับแข้งรายนี้เช่นเดียวกัน คนที่ 2 ครับ แทมมี่อับราฮัม แทมมี่อับราฮัมเริ่มต้นการเข้าสู่วงการด้วยฟุตบอลเป็นครั้งแรกโดยเริ่มต้นจากสโมสรเยาวชนให้กับเชลซีในปี 2004 และ 2016 หลังจากนั้นเป็นระยะเวลา 2 ปีได้เลื่อนชั้นมาค้าแข่งกับเชลซีในระดับฟุตบอลอาชีพเมื่อปี 2016 หลังจากนั้นนะครับได้กลายเป็นนักเตะสัญญายืมตัวในปี 2016 และ 17 รวมเล่นให้กับสโมสรบริสตอลซิตี้หลังจาก 1 ปีย้ายไปเล่นให้กับสวอนซีซิตี้ในสัญญายืมตัวเมื่อปี 2017-18 หลังจากนั้นนะครับแค่ปีเดียวจากนั้นเนี่ยเป็นปี 2018-19 ได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2018 และ 19 ซึ่งปัจจุบันนะครับเล่นให้กับสโมสรเชลซี เชลซีได้ส่งข้อความให้กับเทมี่อับราฮัมว่าทีมที่มีโอกาสมากกว่าในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนลีกในเกมสุดท้ายของฤดูกาลเนื่องจากเขาไม่ได้เล่นให้กับสโมสรตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ใน 2 เกมสุดท้ายของการแข่งขันทั้งหมดรวมถึงชัยชนะรอบรองชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ การที่เขาไม่ได้ร่วมการแข่งขันกับทีมเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็ถูกเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเลสเตอร์นะครับกำลังสนใจเขาอยู่แม้ว่าจะมีรายงานว่าเขาควรได้รับโอกาสจากเชลซีแต่อับราฮัมนะครับไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีได้เนื่องจากความต้องการของค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยโดยตอนนี้เชลซีมีการปักป้ายราคาของเขาในตลาดการซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึงนะครับซึ่งเลสเตอร์และก็หลายสโมสรเนี่ย กำลังให้ความสนใจกับอับราฮัมในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าการเซ็นสัญญาเขาเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขส่วนตัวของผู้เล่นเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะเริ่มขึ้น ล่าสุดนะครับทอมมี่อับราฮัมยอมรับว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาข้อเสนอของเลสเตอร์ได้เป็นไปได้ยากสำหรับการย้ายทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ คนที่ 3 ครับฟิลิเป้ คูตินโญ่ฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับเริ่มเล่นฟุตบอลให้กับเยาวชนวาสโกดากามาในปี 1999 แล้วก็เข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของวาสโกดามาเนี่ยในปี 2009 ซึ่งจากนั้นนะครับปี 2010 งูใหญ่อินเตอร์มิลานได้ซื้อตัวไปร่วมทีม แล้วก็ปล่อยยืมตัวให้กับเอสปันยอนในลาลีกาสเปนในปี 2012 จากนั้นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับซื้อตัวไปร่วมทัพในปี 2013-18 โดยเจ้าตัวลงเล่นทั้งหมด 152 นัด ยิงได้ทั้งหมด 41 ประตู ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมคัมนูในปี 2018 ด้วยค่าตัวสถิติโลกอันดับต้นๆที่ 112 ล้านปอนด์แล้วก็ในปี 2019 นะครับได้ย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวก่อนกลับมาบาร์เซโลนาในปี 2020 นั่นเอง มาก้าสื่อของสเปนนะครับตีข่าวว่าเอเวอร์ตันนั้นสนใจที่จะดึงฟิลิเป้ คูตินโญ่ คัมแบ็กค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง สื่อสเปนรายงานเอเวอร์ตันนะครับพร้อมเสนอยื่นราคาค่าตัวของฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางของบาร์เซโลนามาร่วมทีมสำหรับคูตินโญ่นะครับล้มเหลวกับการย้ายทีมอยู่กับเจ้าบุญทุ่มเนื่องจากเจ้าตัวนะครับไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้จนในซีซั่นที่แล้วถูกปล่อยยืมให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปทั้งฤดูกาลขณะที่ซีซั่นนี้นะครับดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ลงสนามไปเพียง 14 รวมทุกรายการ แล้วก็ปัจจุบันนะครับอยู่ในช่วงรักษาการบาดเจ็บที่หัวเข่าซึ่งที่ผ่านมานะครับมีข่าวลือมาตลอดเวลาว่าบาร์เซโลนานั้นต้องการปล่อยเพลย์เมเกอร์ทีมชาติบราซิลนะครับเนื่องจากไม่ได้อยู่การทำทีมของรันคูมันรวมถึงการลดภาระค่าเหนื่อยด้วย ล่าสุดนะครับมาก้ารายงานว่าเอเวอร์ตันนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคูตินโญ่มาเสริมความแข็งแรงแม้จะเป็นอดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองก็ตาม สำหรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเคยทำธุรกิจกับบาร์เซโลนาในการคว้าตัวผู้เล่นมาเสริมความแข็งแกร่งหลายรายไม่ว่าจะเป็นอังเรโกเมส ลูกาดีนและก็เยริมิน่าส่วนคูตินโญ่นั้นเคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลระหว่างปี 2013-18 ซึ่งโรเจอร์นะครับเคยถูกถามเกี่ยวกับคูตินโญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเมื่อราคาของเขาเนี่ยจะดูสูงขึ้นมากผมได้เห็นการคาดเดานะครับมามากมายเกี่ยวกับคูตินโญ่หัวหน้าทีมเลสเตอร์ได้กล่าวคูตินโญ่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็การพัฒนาล่าสุดของคูตินโญ่นั้นมีผลต่อโรเจอร์หรือไม่แล้วก็หลายสโมสรในคิดยังไงในการคว้าตัวเขามาร่วมทัพนี่คือคำถามที่ต้องหาคำตอบยาวๆคนที่ 4 ครับฟรานซิโก ตริงเกานะครับแนวรุกชาวโปรตุเกสวัย 20 ปีเป็น1ใน 3 แข้งดาวรุ่งที่บาร์เซโลนานั้นตกลงคว้าตัวมาร่วมทีม ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะซึ่งก่อนที่จะเกิดโรคนี้ด้วยซ้ำนะครับร่วมกับเปโร กอนซาเรส เปดดี้นะครับมิดฟิลด์วัย 17 ปีจากลาสปันมัสแล้วก็มาเทอุส เฟร์นันเดส ซีเกรามิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนวัย 22 ปี จากพันไมรัสบาร์เซโลนาจ่ายเงิน 31 ล้านยูโรนะครับดึงตริงเกามาจากบรากาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วก็นักเตะเซ็นสัญญาจนถึง 30 มิถุนายน 2025 นะครับมีคอร์สค่าฉีกสัญญาสูงถึง 500 ล้านยูโร โดยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมแต่ทว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ทำให้การย้ายสังกัดเป็นไปด้วยความล่าช้านะครับกว่ากำหนด และก่อนหน้านี้นะครับกูรูตลาดนักเตะอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับอ้างว่าเลสเตอร์นั้น ซึ่งเป็นทีมดังจากพรีเมียร์ลีกสนใจ ดึงตัวตรินกาวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยยื่นข้อเสนอให้กับบาร์เซโลนาเพื่อยืมตัวแข้งวัย 20 ปี ในการค้าแข้งด้วยสัญญายืมตัว ในฤดูกาลพ่วงกับออปชั่นในการเซ็นสัญญา ถาวรนะครับมูลค่า 50 ล้านยูโร นั่นทำให้ทีมยักษ์ใหญ่จากกาตาลุญญาได้กำไรราว 20 ล้านยูโร แต่โจเซฟ บาโตเมลนะครับอดีตประธานสโมสรบาร์เซโลนาในตอนนั้น ได้ออกโรงสยบข่าวลือนะครับว่าตรินเกานั้นไม่มีไว้ขาย แข้งดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างทีมเพื่ออนาคตของทัพอาซูกาน่าอย่างเห็นได้ชัด รายงานล่าสุดนะครับว่าเลสเตอร์นั้นได้รับการสนับสนุนในการไล่ตามฟรานซิโก ตรินเกาอีกครั้งโดยบาร์เซโลนา เผยว่าตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นรายนี้ไว้แล้ว เลสเตอร์มีแนวโน้มในการมองหาผู้เล่นในพื้นที่ในช่วงเวลาการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเซนกิตฮุนแดที่ยืมตัวมาจากโรม่ามีแนวโน้มจะส่งกลับไปที่สโมสรเดิม เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้หลังจากที่ไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจให้กับทีมได้ จากข้อมูลของสเปอร์นะครับกล่าวว่าทางออกที่ดีของบาร์ซ่าที่มีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงซัมเมอร์นี้ตินกราวน่าจะเป็นทุนของสโมสรและบาร์ซ่านั้นพร้อมรับข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับเด็กอายุวัย 21 ปีรายนี้ โดยปักป้ายราคาอยู่ที่ 29 ล้านปอนด์ออกจากเลสเตอร์ไปแล้ววูฟยังให้ความสนใจตินเกาเช่นเดียวกันนะครับโดยเขารับการยกย่องจากอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่าง อาเบลรุยนะครับซึ่งเปรียบเทียบกับลิโอเนลเมสซี่ด้วยซ้ำนะฮะ ตินเกราเล่นไปแล้วทั้งหมด 25 นัดนะครับในลีกาสเปนให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ โดยยิงไปแล้วทั้งหมด 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์โดยผลงานล่าสุดส่วนใหญ่นะครับของเขาเนี่ยมาจากการเปลี่ยนตัวลงเล่น โดยแนวรุกชาวโปรตุเกสรายนี้ไม่สามารถสร้างผลงานให้เหมาะสมกับผู้เล่นตัวจริง ภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์ คูมันจนถึงตอนนี้ สำหรับแข้งต่อไปครับคนที่ 5 โนนี่ มาดูเอเก้ เลสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ามาร่วมการแข่งขันแย่งชิงโนนี่ มาดูเอเก้ตัวรุกดาวรุ่งดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดU21นะครับของ PSV Eindhoven ทีมดังจากฮอลแลนด์เดลิเมลนะครับสื่อของอังกฤษมีการรายงานว่าเลสเตอร์นั้นเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองและก็ต้องการคว้าตัวมาดูเอเก้ปีกวัย 19 ปีจาก PSV Eindhoven นะครับหลังจากแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้จากการยิงไปแล้วทั้งหมด 9 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ในทุกรายการทั้งหมด 29 เกม ปีกเท้าซ้ายที่เกิดในลอนดอนนะครับที่เคยเป็นเด็กฝึกหัดของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาก่อนและก็ถูก PSV ดึงตัวไปร่วมทัพเมื่อปี 2018 นะครับโดยใช้เวลาปีเดียวขยับเป็นทีม Young PSV นะครับหรือว่าทีมชุดเล็กแล้วก็มีบทบาทไม่น้อยในทีมของโรเจอร์ ชมิดในฤดูกาลนี้ รายงานข่าวระบุว่าเลสเตอร์นั้นต้องการทาบทามไปหา PSV ซึ่งตั้งค่าตัวของมาดูเอเก้เอาไว้ที่ 15 ล้านปอนด์โดยเบรนโรเจอร์นะครับจับตามองดาวรุ่งรายนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยคุมเซลติกแต่ไม่สมหวังในการคว้าตัวอย่างไรก็ตามนะครับจิ้งจอกสีน้ำเงินต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่จ้องแย่งตัวมาดูเอเก้ไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานเอเบเลซิกลีดยูไนเต็ดแล้วก็ขณะนี้นะฮะยังมีอุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือว่า PSV เนี่ยไม่อยากขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ยังมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2024 นั่นเอง ครับผมทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ